ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 6101 ถอนฟ้องเป็นทางเลือกเดียวของโฮเวิร์ดในเวลานี้ คนที่มีสถานะทางสังคมเช่นเขา หากบอกตำรวจและศาลว่าทุกเรื่องก่อนหน้านี้เป็นเพียงความเข้าใจผิด โจเหลียงหยุนไม่ได้ลักทรัพย์ของตนเอง สิ่งที่เขานำไปไม่มีมูลค่าแม้แต่น้อย เมื่อเป็นเช่นนี้ โจเหลียงหยุนต้องพ้นผิดอย่างแน่นอน เมื่อพ้นผิดเขาจะถูกปล่อยตัว FBI ก็ไม่จำเป็นต้องเฝ้าควบคุมและปกป้องเขาอย่างเข้มงวดอีกต่อไป แต่การทำเช่นนี้เหมือนเป็นการตบหน้าตระกูลรอชัยอีกครั้ง เพราะนี้ร้ายแรงพอๆกับเรื่องอื้อฉาวทั้งหมดที่ถูกเปิดเผยก่อนหน้านี้ บอกคนในสังคมว่าเป็นตนเองที่ใส่ร้ายหรือเข้าใจโจเหลียงหยุนผิดไป นี่แม่งเป็นความชั่วร้ายเลวทรามไม่แพ้กัน อย่างไรก็ตาม ตอนนี้โฮเวิร์ดไม่มีทางเลือกอื่น สัญชาตญาณบอกเขาว่าต้องนำเป่าฉวงสี่ทิศกลับมาโดยเร็วที่สุด ไม่เช่นนั้น โชควาสนาอันอุดมสมบูรณ์ 200 ปีของรอชัยอาจจะสิ้นสุดลงอย่างกระทันหัน หลังจากได้ยินคำพูดนี้ ผู้รับผิดชอบ FBI พูดอย่างใจเย็น หากคุณถอนฟ้องจริง เมื่อศาลมีคำสั่งให้ปีเตอร์โจเป็นผู้บริสุทธิ์ พวกเราก็ไม่จำเป็นต้องควบคุมตัวเขา หลังจากพูดเช่นนั้น อีกฝ่ายเตือนว่า แต่คุณรอชัย ฉันอยากจะขอเตือนคุณอย่าคิดว่าหลังจากปีเตอร์โจได้รับอิสรภาพคุณจะทำทุกอย่างได้ตามต้องการ หากคุณกระทำความผิด FBI จะเข้ามาสอบสวนอีกอย่างแน่นอน ท้ายที่สุด ความคิดเห็นของสาธารณชนในปัจจุบันต่อตระกูลรอชัยเป็นด้านลบ ฉันแนะนำว่าอยากทำอะไรขอให้คิดให้ดีก่อน โฮเวิร์ดพูดอย่างเย็นชา นี่ไม่ถึงคราวของคุณจะมาสั่งสอนฉัน หลังจากนั้นเขาตัดสายทิ้งด้วยความหงุดหงิด โทรไปที่ศาลในนิวยอร์กอีกครั้งหลังจากนั้นไม่นาน หลังจากบินมา2 ชั่วโมง เครื่องที่จงหยงปอโดยสารมาก็ลงจอดที่สนามบินจอห์นเอฟเคนเนดีในนิวยอร์ก ทันทีที่ก้าวออกจากประตูสนามบิน เฉินจือหมินที่รออยู่นานรีบเข้ามาทักทายอย่างกระตือรือร้น พูดเสียงต่ำด้วยความเคารพ เฉินจือหมิน ผู้ใต้บังคับบัญชาน้อมพบจงหยงปอ จงหยงปอดูเหมือนคนมีวัยแค่40เท่านั้น รูปร่างสูงเข้มแข็งมีพลังเหมือนดาราวัยกลางคนในวงการภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จ เมื่อเห็นเฉินจือหมิน เขาทอดถอนใจพูดว่า ครั้งสุดท้ายที่เห็นคุณ คุณอายุยังไม่ถึง10 ปี แต่ตอนนี้เติบใหญ่ถึงเพียงนี้ เฉินจือหมินพูดด้วยความประหลาดใจ คิดไม่ถึงจงหยงปอยังจำผู้ใต้บังคับบัญชาได้ แน่นอน ฉันย่อมจำได้ จงหยงปอพูดอย่างสบายๆ ฉันและพ่อของคุณมีมิตรภาพกันอยู่บ้าง หลังพูดจบ เขาเปลี่ยนหัวข้อถามว่าเรื่องปีเตอร์โจคนนั้น คุณเข้าใจเรื่องราวชัดเจนหรือยัง อิงจูต้องการให้ฉันและคุณค้นหาอะไรกันแน่ เฉินจือหมินพูดเสียงกระซิบ ผู้ใต้บังคับบัญชาทราบข้อมูลบางอย่าง จะอธิบายให้จงหยงปอทราบหลังจากขึ้นรถ ดี บทที่ 6102 คนทั้งสองออกจากสนามบิน เดินตรงมาที่โรลส์รอยซ์แฟนทอมรุ่นลิมิเต็ด เฉินจือหมินรีบเดินไปเปิดประตูด้านหลัง เมื่อจงหยงปอนั่งเรียบร้อย เขาค่อยไปนั่งตำแหน่งที่นั่งคนขับ ก่อนออกรถ เขามอบรูปภาพหลายใบให้กับจงหยงปอ พูดว่า จงหยงปอ นี่คือสิ่งที่อิงจูสั่งให้คุณและผู้น้อยค้นหาร่วมกัน คุณนำไปดู จงหยงปอรับรูปภาพไป หลังเหลือบมองพูดด้วยความสงสัย นี่มองดูเหมือนเจดีย์ทองคำธรรมดา ยอดเยี่ยมอย่างไรจนอิงจูต้องสั่งการด้วยตัวเอง คุณมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือไม่ เฉินจือหมินตอบอย่างรวดเร็ว เรียนจงหยงปอ ผู้ใต้บังคับบัญชาถามไปทั่ว แต่ไม่มีผู้ใดทราบความพิเศษของวัตถุโบราณนี้ พวกรอชัยก็ไม่ได้เปิดเผยข้อมูลใด พวกเขารู้เพียงนายผู้เฒ่าของพวกเขาใส่ใจวัตถุโบราณนี้อย่างจริงจังมาก เรื่องอื้อฉาวหลายเรื่องที่เพิ่งถูกเปิดเผยเมื่อไม่นานมานี้ ส่วนใหญ่เกิดจากของสิ่งนี้ จงหยงปอเม้มริมฝีปาก พูดกับตัวเองว่า แปลกมาก เรื่องนี้แปลกประหลาดจริงๆ สิ่งของที่ดูไม่โดดเด่น กลับสามารถดึงดูดความสนใจของอิงจูได้ ต้องมีอะไรพิเศษที่ผู้อื่นไม่ทราบ หลังจากพูดเช่นนี้ เขาถามอีกครั้ง อิงจูสั่งให้พวกเราหาเบาะแสของสิ่งนี้ พวกเราควรเริ่มต้นจากที่ไหนดี เฉินจือหมินกล่าวว่า เรียนจงหยงปอ เรื่องนี้เริ่มต้นจากคนขายวัตถุโบราณนั้นขโมยของนี้จากตระกูลรอชาย พวกเขาต้องเค้นถามความจริงมาตลอดแต่ไม่เคยได้คำตอบ คนผู้นี้คงกระดูกแข็งไม่น้อย จงหยงปอพูดอย่างใจเย็น ฉันเคยพบคนกระดูกแข็งมาไม่น้อย แต่หากลงมือถูกวิธี ไม่เคยเห็นใครอดทนได้สักครั้ง หลังจากพูดจบ เขาถามเฉินจือหมินต่อว่า ตอนนี้คนผู้นี้อยู่ที่ไหน พาฉันไปพบเขา เฉินจือหมินตอบอย่างเร่งรีบ คนผู้นี้ตอนนี้อยู่ในโรงพยาบาลแมนฮัตตัน ถูกคุ้มกันโดย FBI ขณะนี้ในนิวยอร์กมีแต่ความวุ่นวาย ไม่ใช่เรื่องง่ายที่คุณจะพบเขาโดยตรง เว้นแต่คุณจะใช้กำลังบังคับ แต่หากทำเช่นนี้ พวก FBI คงไม่นั่งรอความตาย หากเรื่องราวกลับกลายเป็นเลวร้าย คุณและฉันคงไม่พ้นถูกอิงจูตำหนิ จงหยงต่อถามเขาว่า คุณมีความคิดดีๆบ้างไหม เฉินจือหมินกล่าวว่า สิ่งที่ผู้น้อยคิดได้คือ ส่งคนเข้าไปโรงพยาบาลพยายามอยู่ใกล้เขาให้มากที่สุด จากนั้นคุณและผู้ใต้บังคับบัญชาสามารถแกล้งทำเป็นผู้เยี่ยมเยียน ระหว่างนี้พวกเรารีบพยายามทำความเข้าใจกับสถานการณ์ภายใน หาจุดเจาะทะลวงที่เหมาะสม จงหยงต่อพยักหน้า นี่เป็นวิธีการที่ดี แต่ไม่น่าแก้ไขปัญหาได้ในคราวเดียว ลองดูสถานการณ์ก่อนจะมีโอกาสที่เหมาะสมหรือไม่ วิธีดีที่สุดคือทำให้ FBI ไม่อาจตอบโต้ นำคนผู้นั้นออกจากโรงพยาบาล นำไปสถานที่ปลอดภัยจากนั้นค่อยๆหาคำตอบจากเขา เฉินจือหมินรีบพูดว่า สถานที่ปลอดภัยหาไม่ยาก ตระกูลอันมีที่พักจำนวนมากในนิวยอร์กสามารถรักษาความลับได้ ก่อนอื่นนำคนผู้นี้ไปกักขังไว้ เมื่อสอบถามได้คำตอบเป็นที่เรียบร้อยก็ให้เขาหายไปจากโลกนี้ ดีจงหยงต่อพูดโดยไม่ลังเล เช่นนั้นทำตามที่คุณพูด อย่าได้ชักช้า เฉินจือหมินยิ้มอย่างประจบประแจง พูดว่าไม่ขอปิดบังจงหยงต่อ ตอนที่คุณอยู่บนเครื่องบิน ผู้ใต้บังคับบัญชาจัดเตรียมให้คุณเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล ตอนนี้คุณควรเข้ารับการรักษาในทันที หลังจากพูดเช่นนี้ เขาอธิบายต่ออย่างรวดเร็ว จงหยงต่อโปรดอย่าตำหนิผู้น้อยตัดสินใจด้วยตัวเอง ผู้น้อยรู้สึกเวลากระชั้นอย่างยิ่ง เวลานั้นคุณอยู่บนเครื่องบินติดต่อไม่ได้ ผู้น้อยจึงตัดสินใจแทนวางหมากตานี้ไว้ หากจงหยงต่อคิดว่าหมากตานี้มีประโยชน์ให้ทำตามนี้ หากคิดว่าไร้ประโยชน์ คุณเข้ารับการรักษาช่วงระยะเวลาหนึ่งค่อยออกมา จะได้ไม่เป็นที่ผิดสังเกต จงหยงต่อยิ้มเล็กน้อย พูดว่าเหล่าอูบอกทางโทรศัพท์ว่าคุณกล้าหาญมีไหวพริบ ร่วมงานกันให้ฟังคำแนะนำของคุณให้มาก อย่าวางตัวเป็นผู้ใหญ่ ดูเหมือนเขาพูดไม่ผิด เด็กน้อยคนนี้เฉลียวฉลาดจริงๆ หากรอฉันมาถึงค่อยตัดสินใจคงต้องสูญเวลาเปล่าไป 2-3 ชั่วโมง เฉินจือหมินถอนหายใจยาวออกมาด้วยความโล่งอก รีบพูดด้วยความเคารพ ขอบคุณคำชมของจงหยงปอ ผู้น้อยจะทำงานอย่างเต็มที่เพื่อช่วยให้คุณประสบความสำเร็จ เฉินจือหมินเป็นคนที่ยอดเยี่ยม แม้ไม่มีพลังบ่มเพาะ แต่สมองของเขาคิดได้เร็วกว่าคนธรรมดา สายตาของเขามองทะลุปรุโปร่งมากกว่าคนธรรมดาเช่นกัน เขารู้สถานะของตนเองในผู้ชิงหุ้ย แม้ว่าเป็นลูกเขยตระกูลอัน สถานะทางสังคมในนิวยอร์กของเขาอยู่ในอันดับต้นๆ แต่ว่าความมั่งคั่งและชีวิตของเขาตกอยู่ในมือผู้ชิงหุ้ย หากถูกงดให้ยาแก้พิษ อย่าว่าแต่เป็นลูกเขยตระกูลอัน แม้เป็นผู้นำตระกูลอันเขามีแต่หนทางตายสายเดียวเท่านั้น เพราะเหตุนี้เขาถูกกำหนดไว้ต้องขึ้นสู่ระดับสูงเท่าที่จะเป็นไปได้ในผู้ชิงหุ้ย สถานะในสังคมไม่มีในสำคัญแม้แต่น้อย ในผู้ชิงหุ้ย ผู้เข้มแข็งจึงมีสิทธิ์มีเสียง อำนาจของอิงจูไม่ต้องพูดถึง นอกจากเธอ สามผู้อาวุโสมีสถานะสูงสุด รองลงมาคือสี่ผู้ยิ่งใหญ่ ตามด้วยทายาทสายตรงตระกูลอู อูเทียนหลิน แม้อูเทียนหลินจะมีคุณค่าอย่างยิ่ง ได้รับความไว้วางใจจากอิงจู แต่ในผู้ชิงหุ้ย ยามอยู่ต่อหน้าจงหยงต่อยังต้องร่ำร้องเรียกตนเองเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา นี่เหมือนเครือญาติของจักรพรรดิในสมัยโบราณ แม้จะมีความสัมพันธ์ทางสายเลือดและมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับจักรพรรดิ แต่ไม่อาจนั่งอยู่บนศีรษะขุนพลอันดับหนึ่งได้ จักรพรรดิจะเป็นคนแรกที่ไม่เห็นด้วย ด้วยเหตุนี้ เฉินจือหมินคิดใช้โอกาสนี้ใกล้ชิดกับจงหยงปอ หากมีความสัมพันธ์ที่ดี อาจใช้สิ่งนี้ให้เป็นประโยชน์ได้ในอนาคต ทั้งสองโดยสารรถยนต์ตรงไปที่โรงพยาบาลแมนฮัตตัน ตั้งใจไปที่นั่นเพื่อหาคำตอบ บทที่ 6103 ในเวลาเดียวกัน หลังจากเย่เฉินซื้อช่อดอกไม้ช่อหนึ่งจากร้านดอกไม้ชั้นล่างของโรงพยาบาลแมนฮัตตัน เดินถือช่อดอกไม้เข้าไปในล็อบบี้ชั้นหนึ่งของโรงพยาบาล หลังจากแจ้งชื่อคนไข้ที่ต้องการพบ เจ้าหน้าที่ต้อนรับพบชื่อผู้เข้าเยี่ยมที่แห้งทิ้งไว้ก่อนหน้านี้ จึงให้คนพาเขาไปที่ลิฟต์ทันที กล่าวด้วยความเคารพ ท่านสุภาพบุรุษ จากที่นี่ขึ้นลิฟต์ตรงไปที่ชั้น 17 ออกจากลิฟต์เลี้ยวซ้ายจะพบห้อง 1708 ได้ เย่เฉินพยักหน้าเดินก้าวเข้าไปในลิฟต์ ลิฟต์ขึ้นไปจนสุดหยุดที่ชั้น 17 เย่เฉินเดินออกจากลิฟต์พร้อมช่อดอกไม้ ขณะกำลังเดินไปยังห้อง 1708 เขาได้ยินพยาบาลคนหนึ่งพูดกับเพื่อนที่เคาน์เตอร์ด้านหน้าว่า แผนกฉุกเฉินแจ้งว่ามีผู้ป่วยประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ จะย้ายมาที่ห้อง 1707 กำลังขึ้นลิฟต์เฉพาะทางการแพทย์ พวกเราเตรียมตัวไปรับผู้ป่วย พยาบาลสองคนวิ่งออกจากเคาน์เตอร์ คนหนึ่งไปรอนอกประตูลิฟต์พร้อมคนก่อนหน้า ส่วนพยาบาลอีกคนตรงไปในห้อง 1707 เพื่อตรวจสอบความเรียบร้อย เย่เฉินที่ถือดอกไม้อยู่ในมืออดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้ว แฮงเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนี้เพราะเรื่องของโจวเหลียงหยุน ดังนั้น สัญชาตญาณของเย่เฉินบอกตัวเองว่า บุคคลที่กำลังจะเข้ารับการรักษาในห้อง 1707 ต้องมีภูมิหลังไม่ธรรมดา ในเวลานี้ลิฟต์ทางการแพทย์ก็มาถึง เมื่อประตูลิฟต์เปิดออก มีชายหนุ่มคนหนึ่งนอนบาดเจ็บอยู่บนเตียงพยาบาลที่ถูกเคลื่อนย้ายออกจากลิฟต์ บนใบหน้าชายหนุ่มถูกพันด้วยผ้าพันแผล มีรอยฟกช้ำมากมายบนร่างกาย เขานอนร้องคร่ำครวญซ้ำแล้วซ้ำเล่าบนเตียงพยาบาลที่กำลังเคลื่อนที่ เย่เฉินรับรู้ได้ทันที แม้ว่าคนที่นอนบนเตียงในโรงพยาบาลจะไม่มีพลังวิญญาณ แต่เป็นนักรบที่เก่งกาจ เย่เฉินลอบปล่อยพลังวิญญาณออกไปเพื่อตรวจสอบ พบพิษในร่างคนผู้นี้ เป็นพิษชนิดเดียวกับที่พวกชิงหุ้ยใช้จัดการนักรบไร้ชีวิตและทหารม้าองครักษ์ เย่เฉินคุ้นเคยกับพิษชนิดนี้อย่างยิ่ง เพราะเขาเคยแก้พิษนี้มามากกว่าหนึ่งคน มีความทรงจำอย่างลึกซึ้ง การค้นพบนี้ทำให้เย่เฉินรู้สึกตื่นตระหนกไม่น้อย เขาอดไม่ได้ที่จะคิดกับตัวเอง พวกชิงหุ้ยมีประสิทธิภาพที่แท้จริง พวกเขามาถึงสถานที่นี้ได้รวดเร็วมาก